เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลยสีเล็กใช้ครับวันนี้เป็น Toyota ครับ suluna 1.5 เครื่องดีเกียร์ดีสีสวยๆเลยสีสันเงางาม ล้อแม็กก็สวยนะครับแม็กสวยยางดอกดีใช้กันได้อีกยาวครับราคาถูกๆ 25,000 บาทนั่นเองครับเที่ยวกับใช้งานเดินทางไกลได้สบายรถสภาพเดิมๆไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมครับไม่เคยติดแก๊สเครื่องสดๆเลยครับ เกียร์ก็เข้าดีไม่มีปัญหาช่วงล่างแน่นนิ่มเลี้ยวสุดไม่ดัง ภายในสะอาดครับพวงมาลัยแต่งเกียร์ธรรมดาเข้านิ่มเข้าครบทุกเกียร์ไม่เด้งไม่หลุดเครื่องเล่นเสียงก็มีฟังครับเปิดฟังเพลงกันไม่เหงา ห้องโดยสารสะอาดนะครับเบาะไม่ขาดเบาะผ้าสภาพดี 25,000 บาทนั่นเองคุ้มๆฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ใช้งานกันแดดกันฝนสบาย ความร้อนนิ่งนะครับไม่มีปัญหาเล่มเอกสารชุดโอนครบ พิกัดดูรถอยู่สารภีจังหวัดเชียงใหม่นะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ของเครื่องเดิมๆแห้งๆครับ ตะเข็บซ้ายขวารอยพับรอยอาร์คต่างๆอยู่ครบไม่มีชนหนักหน้าเดิมท้ายเดิม สนใจก็สายตรงเข้าไปได้คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ